Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ missiontothemoon.co.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เราจะมาชวนทุกท่านเนี่ยสำรวจพฤติกรรมเล็กๆที่กินเวลาคุณโดยไม่รู้ตัวนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ทำงานเนี่ยนะจะรู้สึกว่าโอ๊ยยังไม่ทันทำอะไรเลยก็หมดวันแล้วนะฮะอีกแป๊บนึงก็หมดเสาร์อาทิตย์แล้วนะฮะอยู่ดีก็วันจันทร์อีกแล้วนะครับ เรารู้สึก เอ๊ะงานก็ไม่ได้ทำแบบได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะฮะ เราก็เลยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเวลามันหายไปไหนหมดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการทำงานพักผ่อนเดินทางแล้วเนี่ยนะฮะ ข้อมูลจาก Statista เนี่ยนะครับบอกว่าคนทั่วไปเนี่ยใช้เวลาบนโซเชียลมีเดียเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงต่อวันนะ3ชั่วโมงนี่คือไม่ได้ทำงานนะเล่นโซเชียลมีเดีย3ชั่วโมงต่อวันนะครับซึ่งอันนี้เราค่อนข้างจะรู้กันอยู่ละแต่ว่ามันมีพฤติกรรมเล็กๆอื่นไหมที่กินเวลาเรานะฮะไปอีกนะครับแล้วเราจะเรียกชั่วโมงเหล่านั้นกลับมาได้ยังไงนะครับ มันมีบทความหนึ่งนะฮะชื่อว่า 20 Dangerous Time Waster and Why You Should Stop Them นะฮะอันนี้เป็น บทความใน Medium นะฮะซึ่งน่าสนใจดีนะครับ ผมเลือกมาให้13 อันนะครับว่าเป็นมีอะไรบ้างผมรู้สึกว่า13 อันนี้ เป็นอันที่เราสามารถลดละเลิกได้นะครับอันแรกเลยเนี่ยคือการไถโซเชียลมีเดียแบบเรื่อยเปื่อยนะฮะคำว่าเรื่อยเปื่อยคือไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรใดๆทั้งสิ้นในการไถนะฮะก็คือไถเพื่อความเรื่อยเปื่อยนั่นแหละนะฮะซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยดีนะครับหนึ่งในสิ่งที่ผมทำที่ผมเคยทำไปแล้วเลยเนี่ยนะฮะคือการ ลบแอป Twitter จากมือถือนะฮะ แล้วปัจจุบันนี้ผมก็ไม่เคยกลับไปเล่นอีกเลยนะฮะ ช่วยมากเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดให้ลบหมดเลยคงไม่ไหวนะฮะแต่ว่าโอเคลบสักหนึ่งอันเนี่ยนะก็น่าจะโอเคก็ช่วยนะก็ลดเวลาทำให้เล่นโซเชียลมีเดียน้อยลงนะครับแล้วก็ได้เวลาไปทำอย่างอื่นแทนนะ ผมคิดว่า work มากก็คือว่า เอาช่วงเวลาเล็กๆพวกนั้นเนี่ยไปอ่านหนังสือสัก15นาทีเนี่ยนะฟังดูแบบ geek มากแต่ คุณจะอ่านหนังสือจบได้ไงถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาให้มันอ่านเลยนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละพกหนังสือไว้นะครับแล้วก็ว่างบางทีนั่งรอใครลูกค้า15นาทีก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะฮะ อันที่2ก็คือว่าการ multitask อันนี้ทำให้เสียเวลา นะครับการ multitask เนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันไปในหลาย podcast คือมันไม่ใช่ว่าคุณ ทำอย่างนึงแล้วสวิชมาทำอีกอย่างนึงแล้วกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคือเวลาคุณ multitask คุณเริ่มทำอย่างนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเขาเรียกว่า รวบรวมสมาธิเพื่อเริ่มทำใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณสวิชไปอีกอย่างนึงเนี่ยเหมือนคุณต้องรวบรวมสมาธิใหม่แล้วพอคุณกลับมาอันเดิมคุณก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งของการทำสมาธิใหม่ นี่แหละมันทำให้เราเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะฮะกลายเป็นทำงานได้คุณภาพต่ำลงนะครับอาจจะเจอข้อผิดพลาดในการทำงานเยอะขึ้นต้องกลับมาแก้อีกเพราะฉะนั้นการ multitask ส่วนใหญ่เนี่ยทำให้ยิ่งเสียเวลานะครับเพราะว่าโดยเฉพาะการ multitask ผมเห็นหลายคนชอบทำเปิดหน้าจอ2จองาน2งานเราทำอันนึงไปนิดนึงแล้วทำอีกอันนึงอย่างเงี้ยไม่ดีนะ ไม่ work เลยนะมีงานวิจัยออกมา support เยอะมากนะครับ อันที่3ฮะคือหาของไม่เจอซึ่งฟังดูเหมือนแบบไม่น่าจะมีอะไรนี่หาของไม่เจอแต่เชื่อไหมว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราหาของไม่เจอบ่อยเนี่ยนะครับคุณกำลังเสียเวลาวันหนึ่งประมาณ 10-15 นาที โดยเฉลี่ยถ้าเกิดคุณเจอเป็นบ่อยๆนะซึ่งมันสามารถแก้ได้โดยง่ายมากๆเลยก็คือวางของให้เป็นเวลาให้รู้ว่าที่ไหนอยู่ตรงไหน นะครับซึ่งอันเนี้ยทำง่ายมากนะฮะแล้วก็ไม่ต้องหัวเสียด้วยเพราะว่าเวลาคุณหาของไม่เจอโดยเฉพาะตอนกำลังออกจากบ้านเนี่ยคุณไม่ได้แค่เสียเวลา5นาทีในการหาแต่มันทำให้คุณอารมณ์เสียด้วยมันอาจจะทำให้คุณขับรถเร็วขึ้นเพราะเหวี่ยงกับเรื่องหาของไม่เจอเมื่อกี้ดีไม่ดีเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ง่ายมากนิสัยนี้ง่ายมากก็คือทำเก็บของให้เป็นที่คุณก็จะไม่หาของไม่เจอคุณก็จะไม่ลืมนะฮะ ข้อที่4คือไม่ได้วางแผนว่ามื้อต่อไปจะกินอะไรนะครับบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าก็แหมจะอะไรกันนักกันหนานะฮะ แต่ว่าการที่เราไม่วางแผนไม่คิดเลยว่ามื้อต่อไปจะกินอะไรเนี่ยการไถ ดูร้านในแอป Delivery เนี่ยบางทีเสียเวลาเยอะเหมือนกันนะฮะบางทีเนี่ยเราออกแบบนิดนึงไว้ว่าเราจะกินอะไรบ้างสัปดาห์นี้เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราจะเอาคร่าวๆก็ได้ว่าสัปดาห์นี้จะกินข้าวบ้านไหมนะกินกี่มื้อ นะครับจะกินข้างนอกกินคือมีการวางแผนกระบวนการนิดนึงเนี่ยเราจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้นแล้วดีไม่ดีจะประหยัดกว่าด้วยนะฮะแล้วก็จะทำให้คุณควบคุมน้ำหนักได้ด้วยข้อที่5คือการดูโทรทัศน์เยอะเกินไปนะครับคำว่าโทรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงพวก Netflix พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ Disney Plus คืออย่างที่ผมชอบพูดเสมอนะฮะคือของพวกนี้เป็นของบันเทิงดูได้นะฮะผมก็ดูเหมือนกันนะซีรีส์เนี่ยนะครับแต่ว่าต้องระวังเพราะว่าซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์นะหนังผมยังคิดว่าไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่แต่ซีรีส์เนี่ยต้องระวังเพราะมันมีความเสพติดเนาะเวลาเราดูนะ สิ่งที่ซีรีส์จะทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานนะฮะอาจจะไม่ได้ทำให้งานเสียคุณต้องทำงานเสร็จแล้วแหละถึงไปดูซีรีส์แต่มันจะทำให้คุณนอนไม่พอครับ ซึ่ง ร้ายไม่แพ้การทำให้งานเสีย พอในที่สุดคุณนอนไม่พอเนี่ยมันจะลามฮะพอคุณเริ่มตารางการนอนคุณเริ่มเพี้ยนคุณจะเริ่มนอนไม่ค่อยดีพอนอนไม่ค่อยดีปุ๊บเนี่ยมันเกี่ยวกับความสามารถในการทำงาน แทบจะตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆนะครับ ข้อที่6นะฮะ ไม่เขียนเรื่องที่ต้องทำออกมานะครับพูดง่ายๆก็คือว่าจำทุกอย่างไว้ในหัวอันนี้อันตรายมากเพราะว่า1คือเรามักจะจำไม่ได้ทุกอย่าง2บางอย่างมันมี detail ที่สำคัญกว่า3บางอย่างมัน มี priority มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องถูกเขียนออกมานะครับดีที่สุดคือก่อน วันนั้นนะ1วันข้อที่7คือรับนัดคนที่ไม่อยากเจอโอ้โหอันนี้ผมชอบมากคือยิ่งคุณ ก้าวหน้าไปในหน้าที่การงานมากเท่าไหร่เนี่ยนะมันจะมีคนอยากนัดกับคุณเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณรับนัดทุกคนเนี่ยนะโดยเฉพาะคนที่คุณไม่อยากเจอเนี่ยอันเนี้ย แบบสุดๆของความเสียเวลาเลย นะครับเพราะว่าการนัดไปเจอคนที่คุณไม่อยากเจอเนี่ยนะฮะ มันใช้พลังงานใช้สมองใช้เยอะมากนะฮะ คือยุคนี้เนี่ย ปฏิเสธได้ปฏิเสธถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ สมมุติว่าจะเป็นจะต้องเจอจริงๆหรือว่าคุณคิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยากเจอหรือไม่อยากเจอเนี่ยลองซูมมันดูก่อนก็ดีเหมือนกันนะฮะยุคใหม่แล้วนะ ข้อที่8คือเช็คอีเมลตอนที่กำลังยุ่งฮะ จริงๆแล้วนี่อีเมลเนี่ยเหมือนโซเชียลมีเดียนะคล้ายๆแล้วกันเป็นเวอร์ชันทางการแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูดความสนใจของเรา เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีงานที่กำลังยุ่งอยู่เป็นงานที่กำลังใช้สมาธิอยู่เนี่ยอย่าเช็คอีเมลนะครับการเช็คอีเมลที่ดีเนี่ยคือการเช็คเป็น batch เช่น เที่ยงบ่ายสามอย่างเงี้ยนะเช็คเป็น batch ช่วยลดเวลามากสมมุติว่าคุณมีอีเมล100ฉบับนะครับถ้าคุณเช็คทีละฉบับเช็คอันนึงไปทำงานเช็ค 4-5 แล้วไปทำงานเนี่ย คุณจะใช้เวลามากกว่าการเช็คทีเดียว100อีเมลเลยเนี่ยถึง 40% นะมีงานวิจัยออกมาผมจำตัวเลขได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ทำเป็น batch นะครับข้อ9ไม่มี shopping list โดยเฉพาะเวลาไปซื้อของ grocery นะพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ คือการไม่มี shopping list เนี่ยจริงๆบางคนบอกโอ๊ยอะไรกันนักหนาจะไปช้อปปิ้งนะเดี๋ยวฉันก็อยากจะใช้ชีวิตจะซื้ออะไรก็ซื้อโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง เวลาแล้วเนี่ยนะครับการมี shopping list 1ประหยัดเวลาการซื้อของคุณอย่างมากนะครับ2ลดการหยิบของที่ไม่จำเป็นมานะฮะ3ทำให้คุณไม่ลืมของที่จำเป็นด้วย4ทำให้คุณควบคุมงบประมาณได้นะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะการมี shopping list โดยเฉพาะการซื้อ grocery เนี่ยเป็นเรื่องที่ควรทำมากๆนะครับ ข้อที่10ฮะ ตรงไปตรงมาแบบกำปั้นทุบดินไม่ตั้งใจทำงานไม่ตั้งใจทำงานในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีสมาธิในการทำงาน เวลาคุณไม่มีสมาธิในการทำงานเนี่ยนะครับคุณต้องหาวิธีการทำให้คุณมีสมาธิในการทำงานหรือหยุดทำไปก่อนอาจจะดีกว่าเหตุผลเพราะว่า1เวลาไม่มีสมาธิเนี่ยงานที่คุณควรจะทำ1ชั่วโมงอาจจะใช้เวลา4ชั่วโมงในการทำแล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆบางทีเอาเวลาไปนอน1ชั่วโมงแล้วมาทำอีก1ชั่วโมงอาจจะยังคุ้มกว่านะครับ2คือว่าเวลาไม่มีสมาธิคุณจะไม่โฟกัสคุณไม่โฟกัสงานก็เสียงานก็ผิดนะฮะ บางทีอาจจะผิดพลาดใหญ่โตเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยโดยเฉพาะเวลาง่วงอยู่ตั้งใจทำงานไม่ไหวเนี่ยนอนก่อนดีกว่านะครับ ข้อที่11นะฮะอะไรซื้อออนไลน์ได้ซื้อออนไลน์เถอะนะครับในที่นี้ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยเราไถมือถือเพื่อช้อปปิ้งก่อนนอนวันละชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าของบางอย่างเนี่ยที่ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปนะครับเช่นของที่เราซื้ออยู่บ่อยๆอยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้เนี่ย ซื้อออนไลน์ ก็สะดวกกว่าประหยัดเวลานะฮะข้อที่12คือการไม่กำหนดเวลาทำงาน พูดง่ายก็คือไม่ทำพวก time boxing อะไรแบบนี้ คือเวลาทำงานที่ไม่กำหนดเวลาทำงานเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณทำงานไปเรื่อยๆจนไม่ได้พักพอไม่ได้พักก็ล้าล้าเสร็จปุ๊บ นอนไม่ดีมันเป็นวัฏจักรวงจรอุบาทวันรุ่งขึ้นก็แย่อีกแบบนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง กำหนดเวลาชัดเจนว่าจะทำงานเมื่อไหร่เพราะเรากำหนดเวลาชัดเจนเรารู้ตอนนี้เวลางานเราจะโฟกัสนะครับข้อที่13นะฮะเดี๋ยวนี้เรา work from anywhere เยอะนะครับคนก็ไป ทำงานจากข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะแยะสิ่งที่เขาเตือนก็คือว่าอย่าย้ายที่ทำงานใน1วันเยอะเกินไป นะครับเพราะว่าเวลาย้ายที่ทำงานเนี่ยการ settle down กับการทำงานคือการนั่งลงแล้วก็เหมือนกับ เริ่มต้นสมาธิในการทำงานอันนี้เป็นขั้นตอนที่ใช้พลังงานเยอะนะครับและบางทีถ้าเราย้ายที่ทำงานบ่อยๆคำว่าย้ายที่ทำงานบ่อยๆใน1วันก็คือเนี่ยไปร้านกาแฟเดี๋ยวก็ไปร้านข้าวเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เนี่ย มันทำให้เราขาดสมาธิต้องเหมือนกับ ต้อง settle down บ่อยๆนะฮะก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น ลองพักเบรกด้วยกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่การย้ายที่ดีกว่านะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยหนึ่งข้อก็ฟังดูจะประหยัดเวลาได้ไม่สักไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอทำไปเยอะๆเนี่ยก็จะช่วยประหยัดเวลาชีวิตคุณได้เยอะทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.